แล้ววันนี้เนี่ยจะมามุกไหนอีกละจ๊ะจะมาใส่พริกร้านเจ๊จนหมดอีกละสิท่าจะกินเผ็ดเลยนักหนามันเปลืองถ้าวันนี้พวกเธอสองคนนะมาใส่พริกร้านเจ๊จนหมดอีกแล้วก็ขอคิดค่าพริกเพิ่มเลยละกัน เป็นตาแซ่บ ตำงูเขียวได้แล้วจ้าหนุ่มๆ
โถแม่ค้าวันนี้ได้ช้าจังเลยอ่ะ ไส้จะขาดแล้วเนี่ย
ใช่ หิวจนปวดท้องแสบท้องไปหมดแล้วเนี่ย
โอ๊ยจะบอกเลยนักหนาเนี่ยนี่ถ้าอยากได้ไวๆนะก็มาตำเอาเองเลยสิจ้าแล้วเนี่ยสั่งตำอะไรก็ไม่รู้ตำงูคงงูเขียวเนี่ยเจ๊เนี่ยต้องลำบากไปซื้อที่ตลาดนู่นนี่รู้ไหมซื้อมาแล้วก็ต้องมาแช่น้ำอีกเป็นชั่วโมงกว่าจะได้ตำก็ไปสองชั่วโมงนู่นตำอะไรก็ไม่รู้แปลกแปลกนี่เจ๊ตำให้เนี่ยมันก็ดีแค่ไหนแล้วเธอนะไม่มีสิทธิ์บ่นคนที่มีสิทธิ์บ่นเนี่ยคือเจ๊จ้าเจ๊จ้าเจ๊ตั้งหาก
อุ้ย
อุ้ยของเข้าตัว
ของเข้า
อย่าให้ได้บ่นนะจะบ่นจนหูชาไปเลยล่ะจะบอกให้
ไม่บ่นแล้วครับ
เออดีแล้วอย่าให้ต้องพูดอีกนะเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
เข้าใจครับ
แล้ววันนี้เนี่ยจะมามุกไหนอีกละจ๊ะพ่อหนุ่ม
อะไรเหรอครับแม่ค้า
เอาก็ทำมาเป็นบ่นปวดทงปวดท้องแสบทงแสบท้องเนี่ยมามุกไหนละจ๊ะ
โอ้ยพวกเราสองคนแค่มากินเฉยๆไม่มีมุกมึกอะไรทั้งนั้นแหละแม่ค้า
อืมเจ๊รู้นะเจ๊รู้นะทำมาเป็นปวดท้องปวดท้องเนี่ย วันนี้จะมาใส่พริกร้านเจ๊จนหมดอีกละสิท่าฮะมาทีไรเนี่ยหมดตลอดเลย นี่ก็อีกคนนึงจะกินเผ็ดเลยนักหนารู้ไหมว่ามันเปลืองมันเปลือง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 เข้าใจไหมถ้าวันนี้พวกเธอสองคนนะมาใส่พริกร้านเจ๊จนหมดอีกแล้วก็ <laughs> เจ๊เนี่ยขอคิดค่าพริกเพิ่มเลยละกันโอเค โอเค
เจ๊ปกติผมก็กิน นิดๆหน่อยๆเองอ่ะ
ไม่ต้องพูดนิดนิดหน่อยหน่อยอะไรนายเนี่ยตัวกินพริกเลยจะบอกให้
โดแม่ค้าอย่าบ่นพวกเราเลยนะครับก็คนมันชอบกินเผ็ดนี่นะ
อ๋อเหรอ
ครับ
ครับ
นี่ รีบรีบกินแล้วก็รีบรีบไปได้ละอยู่นานๆเนี่ยเดี๋ยวร้านเจ๊จะเจ๊งเอาซะก่อน
บ่นจนหูชาเลยว่ะ เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย
เออ
พูดอะไรอ่ะเจ๊ได้ยินนะ วันเนี้ยเจ๊จะยืนดูว่าพวกเธอจะกินหมดกันหรือเปล่าถ้ากินไม่หมดแล้วก็ ได้เห็นดีกันแน่
เดี๋ยวไปฟังที่เจเขาพูดนะ เอาพริกออกมาเร็วเอาออกมา
เอาไหนดีอะ
เฮ้ยเอามาสองกระปุกเลยเหรอ
เอา ก็มันเลือกไม่ถูกนี่ว่าก็เลยเอามาสองสองเลย
อืม เอาพริกป่นแล้วกันจะได้แซ่บๆ
โอเค งั้นเอาพริกตำแล้วกัน
เราจะให้เลือกเพื่อ
มา พริกตำหอมมากเป็นตะแซ่บอีหลี
อืมหิวจนน้ำลายไหลหมดแล้วอ่ะ อุ้ย
อืม กรอบอร่อย สุดยอด
มา หืม อร่อยสุดๆ
โห น่ากินจัง แม่ค้าจ๊ะ ฉันขอตำงูเขียวจานนึงจ้ะ
ไม่มีซื้อมาแค่ถุงเดียวถ้าอยากได้นะนู่นไปซื้อเองตลาดนู่น
โห ทำไมดุจังอะแม่ค้า
รีบกินให้หมดหาดเลยนะจ๊ะสุดหล่อนี่เจ๊ไม่ตลกด้วยนะจะบอกให้
ได้ดิเจ๊ไม่ต้องห่วงหรอกเราสองคนอะกินหมดอยู่แล้ว
พริกเยอะขนาดนั้นอะจะกินหมดหรือเปล่า นี่แล้วอย่ามาบ่นแสบท้องอีกล่ะ
ไม่บ่นครับเจ๊
อ๋อแล้วร้านเจ๊อะมีกล้องวงจรด้วยนะจ๊ะตรงนั้นสองตัวตรงนี้อีกสองตัวถ้ากินไม่หมดแล้วก็ โดนโดนแน่
กินหมดครับ
ใช่ ถ้าเจ๊จะบ่นขนาดเนี้ยเจ๊มายืนดูตรงนี้เลยไหมครับ
ได้
อุ้ย มาจริงด้วย
เจ๊เนี่ยจะมองพวกเธอสองคนตาไม่กระพริบเลยแหละ
เอางี้ถ้าพวกเราสองคนกินหมดอ่ะเราสองคนจะได้อะไร
อืม ถ้าพวกเธอสองคนกินหมดเจ๊ให้กินฟรีไปเลย
พูดเลยนะเจ๊ห้ามคืนคำนะครับ
เจ๊พูดคำไหนคำนั้น
โอ้ โอ้ อืม โอ้โคตรเผ็ด อืมเติมผักโอ้ โอ้ โอ้ เผ็ดมาก ไม่ไหวแล้ว เฮ้ยไปไหนวะ
จะไหวไหมเนี่ย
นั่นไง ว่าแล้วไม่มีผิดเลยจริงๆคนเราเนี่ยนะ
เหลือไหมเหลือไหม